อันนี้จะเป็นผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวสองแปลง ผักกาดกวางตุ้งสองแปลง โน่นจะเป็นชมจันทร์ ตรงนี้ก็จะเป็นบวบ อันนี้ก็จะเป็นละกอ <laughs> ผักเสี้ยนขึ้นดีจัง เดี๋ยวจะถอนผักเสี้ยนดอง ขึ้นดี ผักเสี้ยนขึ้น ไหนขึ้นก็ดีหมดเลยเนาะ เดี๋ยวจะเก็บกะเพราขายอีก วันนี้เขาสั่งกะเพราอีกแล้ว บวบจ้า ยอดบวบเนี่ย ถ้าเราไม่เก็บขึ้นเนาะ มันจะหด ต้องคอยเก็บขึ้นไว้อย่างนี้อะจ้ะ เนี่ย ถ้าไม่เก็บขึ้นจะหด บวบ นี่ซื้อมานะเนี่ย ซื้อซองเป็นซองมาปลูก อุ้ย นี่ยอดบวบ เนี่ยจ้ะ เป็นผักกาด ปลูกผักกาดนะ ผักเสี้ยนแซงขึ้น ก็ไม่รู้จะถอนยังไง ไม่ถอนละ จะเอาไว้ถอนดองขายอีก ขายผักเสี้ยน <laughs> ปลูกผักกาดเป็นผักเสี้ยนเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ขายได้เหมือนเดิมจ้ะ ไม่เป็นไร ขายได้ ตะกอจ๋า นี่ลูก สวยๆ อ๋อ แปลงนี้จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้ง กรอบๆ เลยนะเนี่ย แปลงนี้จะเป็นผักกาดขาวจ้า ผักกาดขาวสองแปลง ผักกวางตุ้งสองแปลง ก็อยู่ในนี้เนี่ย อยู่ในไร่นี่แหละ หลายอย่างอยู่จ้ะ อันนี้จะเป็นป่าผักเสี้ยนจ้ะ <laughs> ป่าผักกาดนี่แหละ หว่านผักกาดผักเสี้ยนขึ้นเต็มเลย แต่ก็ไม่ถอน เอาไว้ให้มันโตก่อน โตแล้วก็จะถอนดองขายเหมือนกัน ผักกาดก็โตแล้วเหมือนกัน ผักกาดก็โตแซงกันเลย เสี้ยนก็ขึ้นมืดเลย อือหือ นี่ผักกาดก็โตเหมือนกัน นู่นนู่นนู่นโต